สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหนองแสงแปลงมะนาวนะคะ ตำบลหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราเราจะพาทุกท่านไปไหว้พระแล้วเยี่ยมชมบริเวณภายในวัด ไปกันเลยนะคะ ไปค่ะ
ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณซุ้มทางเข้าวัดหนองแสงแปลงมะนาวแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่ที่ตำบลหินซ้อน อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ซุ้มทางเข้านะครับ บริเวณซุ้มทางเข้าสองฝั่งนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณสององค์นะครับ ด้านซ้ายและด้านขวา เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไป ทำบุญไหว้พระที่บริเวณในวัดกันนะครับ ไปเยี่ยมชมสถานที่ของวัดหนองแสงแปลงมะนาวแห่งนี้สำหรับวันนี้ก็มีดีอีกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป สักการะบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรกันนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมชม พระเจ้าปางประสูติกันนะครับ เป็นองค์ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาที่วัดหนองแสงแปลงมะนาวนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่ที่ตำบลหินซ้อน อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณและสถานที่นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปที่ พระเจ้าปางประสูตินะครับ สำหรับที่วัดหนองแสงนี้ก็มี หลวงพ่อพุทธโสธรทั้งนั้นเลยนะครับ กับบริเวณตรงนี้นะครับ กับพระพุทธเจ้าปางประสูตินะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดได้นะครับ มาทำบุญถวายสังฆทานกับทางวัดนะครับ หรือว่าจะเป็นบุญต่างๆที่ท่านมีความปรารถนาก็ขอเชิญเลยนะครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของพระราหูแล้วนะครับ สำหรับพระราหูนี้ก็อยู่บริเวณชั้นล่างนะครับ ด้านหน้าของพระเจ้าปางประสูตินะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของ พระเจ้าน้อยปางประสูติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปชั้นบนกันเลยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดวารามนะครับ ให้กับสาธุชนคนใจบุญนะครับ และญาติธรรมที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ก็ขอเชื้อเชิญนะครับ เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ เพื่อเป็นการนำเสนอและเผยแผ่ให้กับสาธุชนคนใจบุญนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็จะได้ติดตามกันมาร่วมบุญกับทางวัดกันได้ทุกวันเลยนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะครับ ช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นชั้นบนกันนะครับ ช่วงนี้เราก็พาทุกท่านขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นบนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาท่านเยี่ยมชมนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้เป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ สำหรับสถานที่นี้ก็มี หลวงพ่อโสธรเยอะเลยนะครับสำหรับท่านที่ มีโอกาสก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนกับสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ ทุกวันเลยนะครับ อยู่ที่วัดหนองแสงแปลงมะนาวนะครับ อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสเราก็จะขอเชิญเชิญนะครับ ให้กับทุกท่านเดินทางมาร่วมทำบุญกับที่วัดหนองแสงแปลงมะนาวแห่งนี้ได้เลยนะครับ อยู่ที่ตำบลหินซ้อนนะครับอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ ระยะทางจากถนนใหญ่เข้ามาไม่ไกลนะครับ สะดวกสบายทุกอย่างนะครับ การเดินทาง เพื่อเป็นการนำเสนอและเผยแผ่วัดและพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการดูแลบำรุงวัดและบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ เราก็ต้องอาศัยแรงใจและแรงศรัทธาจากสาธุชนคนใจบุญและพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัด เพื่อเป็นการบำรุงดูแลให้สืบต่อไปกันนะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของพระประจำวันเกิดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปทางอื่นต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณวิหารหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วนะครับ สำหรับวิหารนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณครับอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาสององค์เลยนะครับเอาละครับช่วงนี้เราจะพาทุกท่านเข้าไปที่วิหารกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมานมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ มากราบสักการะบูชากันเพื่อเป็นการขอพรกันนะครับ ตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถของวัดหนองแสงแปลงมะนาวแล้วนะครับ สำหรับพระอุโบสถหลังนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ ซึ่งในขณะนี้ก็เก่ามากแล้วนะครับ ก็ทราบว่าทางวัดก็จะมีการบูรณะและซ่อมแซมปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาทำบุญกับทางวัดนะครับเพื่อเป็นการสมทบทุนกันนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ด้านหน้าพระอุโบสถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมและบริเวณสถานที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าพระอุโบสถหลังนี้ก็จะมีการบูรณะและซ่อมแซมทาสีใหม่นะครับ สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ ต้องการอยากร่วมสร้างนะครับ ทำบุญกับทางวัดก็ขอเชิญนะครับมาทำบุญได้ทุกวันเลยนะครับ เพื่อเป็นการบูรณะซ่อมแซมนะครับ ปฏิสังขรณ์กันใหม่นะครับทาสีใหม่ให้สวยสดงดงามนะครับเพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ ช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณศาลาการประเรียนหลังใหม่แล้วนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่และเป็นการบอกบุญให้กับญาติธรรมนะครับ ถ้าท่านใดมีความสนใจนะครับ ต้องการร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ เพื่อเป็นถาวรวัตถุต่อไปแล้วก็ขอเชิญเลยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับสาธุชนคนใจบุญนะครับ ที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านเห็นแล้วก็ เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ อันนี้พอจะแล้วเสร็จก็ยังใช้ปัจจัยอีกมากมายเลยนะครับสำหรับท่านที่ มีความสนใจในทางวัดทางบุญนะครับ ก็เดินทางมาทำบุญกันได้ทุกวันกับสถานที่แห่งนี้นะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับสาธุชนคนใจบุญนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็มาร่วมบุญกับทางวัดได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากจากทุกท่านก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าท่านมีความสนใจนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับ วัดหนองแสงแปลงมะนาว ตำบลหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือศาลาการประเรียนหลังเก่านะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดก็กำลังก่อสร้างหลังใหม่อยู่แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะก็จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ